สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว BANTHITA SAKULNGAM รหัส 1670903028 Section 238A ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง IoT หรือว่า Internet of Things กันนะคะ ค่ะ ทุกคนเคยคิดไหมคะว่าบ้านรถโรงเรียนหรือแม้แต่ของเล่นจะฉลาดกว่ามนุษย์เราได้ไหม วันนี้เราจะพาไปพบกับ IoT หรือว่า Internet of Things นะคะ ก็คือเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อทุกชีวิตยุคใหม่ค่ะ IoT ที่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่มันคือเพื่อนร่วมชีวิตของเราทุกวันและทุกวัยค่ะ ค่ะ IoT นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยีเชื่อมต่อทุกชีวิตยุคใหม่นะคะ Internet of Things นะคะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่เชื่อมต่อและสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ IoT ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะคะ แต่เป็นเพื่อนร่วมชีวิตของเรานะคะ แล้วก็เหมาะสมกับทุกวัยสามารถใช้งานได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ IoT คืออะไรนะคะ IoT นะคะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและสื่อสารกันเองนะคะ ตัวอย่างเช่น Smart Watch ตู้เย็นอัจฉริยะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น หรือ EV Charger นะคะ แล้วก็ทุกอุปกรณ์เลยค่ะ ที่ส่งไปยังคลาวด์ให้ AI วิเคราะห์และสั่งงานอัตโนมัติค่ะ ง่ายๆ คือทุกสิ่งรอบตัวเราจะฉลาดขึ้นด้วยตัวเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น IoT สำหรับทุกวัยนะคะ IoT นะคะสามารถใช้ได้ทุกวัยค่ะ ก็คือจะมีเด็กวัยเรียนนะคะ ก็จะมีเป็น Smart Toy GPS ติดตาม แล้วก็จะมี VR Learning Game นะคะ ส่วนวัยทำงานวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีเป็น Smart Home Smart Car Office IoT EV Charger นะคะ ส่วนจะสุดท้ายนะคะจะเป็นผู้สูงอายุค่ะ ก็จะมีเป็น Smart Watch วัดสุขภาพ เซ็นเซอร์ตรวจล้ม IoT ในบ้าน เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะวัยไหน IoT ก็ทำให้ชีวิตสะดวกและปลอดภัยขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อ IoT ร่วมมือกับ AI นะคะ จะเท่ากับโลกอนาคตนะคะ ก็คือ IoT จะสมบูรณ์แบบเมื่อจับคู่กับ AI AI จะวิเคราะห์ข้อมูลและสั่งงานอัตโนมัตินะคะ เช่น ตู้เย็นสั่งของเองก่อนของหมด รถแจ้งเตือนเมื่อเครื่องยนต์มีปัญหา Smart City จัดการไฟจราจรอัจฉริยะ พูดง่ายๆ โลกอนาคตเหมือนทุกคนมีผู้ช่วยส่วนตัวตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ IoT Lifestyle and Entertainment นะคะ IoT ยังทำให้ชีวิตสนุกขึ้นอีกนะคะ เช่นมี Smart Speaker เล่นเพลงหรือสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แล้วก็จะเป็น VR IoT Experience นะคะ เล่นเกมหรือชมงานศิลปะเสมือนจริงค่ะ ก็จะมี Fitness IoT นะคะ วัดสุขภาพและวางแผนออกกำลังกายอัตโนมัติค่ะ ไม่ว่าจะเด็กวัยทำงานหรือผู้สูงอายุก็สามารถสนุกและมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อดีของ IoT นะคะ ข้อดีของ IoT นะคะ แบบเข้าใจง่ายก็คือใช้งานง่าย ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ทุกช่วงอายุเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยของบ้าน รถ โรงพยาบาลได้อีกด้วยค่ะ แถมยังประหยัดเวลาและพลังงานค่ะทำให้เรามีเวลาทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตจะสะดวกสบายและสนุกขึ้นนะคะ เมื่อเชื่อมต่อกับ AI นะคะทำให้เราคาดการณ์และตัดสินใจอัตโนมัติได้เลยค่ะ เช่น พยากรณ์อากาศหรือว่าทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ สรุปคือชีวิตเราจะฉลาดและสบายขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อจำกัดและความท้าทายนะคะ แต่ IoT ก็มีความท้าทายเหมือนกันนะคะ เช่น เสี่ยงถูกแฮ็กนะคะ ต้องรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะคะ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะที่มีความเสถียร ค่าอุปกรณ์บางอย่างมีราคาสูง แล้วก็บางอย่างก็อาจจะหาซื้อยากค่ะ เช่น แล้วก็จะมีผู้สูงอายุหรือเด็กอาจจะต้องปรับตัวมากขึ้น ดังนั้นการใช้ IoT นะคะ อย่างชาญฉลาดจึงสำคัญที่สุดค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือแนวโน้มในอนาคตและสรุปนะคะ ค่ะ ส่วนแนวโน้มในอนาคตนะคะ อนาคต IoT จะเปลี่ยนโลกเราอีกขั้น เช่น Smart City ครอบคลุมทุกเมือง บ้านอัจฉริยะเป็นเรื่องปกติ รถ EV บวก IoT นะคะ ที่มีความปลอดภัยและประหยัดพลังงานค่ะ IoT บวก AI บวก VR โลกเสมือนจริงและชีวิตจริงผสานกัน พูดง่ายๆ โลกยุคใหม่ทุกอย่างจะเชื่อมต่อกันหมดค่ะ ต่อไปนะคะสรุปค่ะ IoT ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะคะ แต่เป็นเพื่อนคู่ชีวิตสำหรับทุกวัยทำให้ชีวิตสะดวก สนุก ปลอดภัย และเชื่อมต่อกับโลก และนี่คืออนาคตที่เราจะได้สัมผัสทุกวันนะคะ โลกของเราจะฉลาดขึ้นด้วย IoT และ AI ทุกวันทุกเวลา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ